เชิญเชิญ
เดี๋ยวโทรถามทนายก่อนว่าอีกนานแค่ไหน
ไม่
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอโทรถามทนายอีกรอบนึงนะ
ก็เขาบอกผมห้าสิบนาทีตั้งนานแล้วนี่ยังเหลือสี่สิบนาทีก็ไม่ใช่แล้ว
ก็เมื่อกี้หนูโทรถามแล้วค่ะ เมื่อกี้หนูโทรถามแล้ว แต่ว่าพี่ไม่รอแต่ว่าพี่ไม่รอ
เชิญเลยเชิญเลย เดี๋ยวไปปอ ไปที่นู่นก็เหมือนกันเดี๋ยวทนายได้คุยเหมือนกันเด้เลย
ไม่ค่ะงั้นรอที่นี่ก็เหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่เหมือน
เหมือน
ไม่เหมือน
เหมือนค่ะ
เชิญเลยครับไอ้
มัน
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ตำรวจหญิง
ไม่ไม่ไม่
พี่กลัวอะไรอ่ะ
ไม่เออ พี่กลัวอะไร พี่กลัวมวลชนมาเหรอคะ
ใช่
อ่ะ พี่กลัวมวลชนมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ โอเค งั้นจะอยู่นี่ค่ะ จะรอทนาย
เอาเลย
อืม
อ่ะ
อ่ะ
ไป
เนี่ย
ไปเชิญเลย
เดี๋ยว
เชิญ
ไปนะพี่เจอยู่อย่างนี้ไม่ต้องจับไม่ต้องวาง
งั้นขออย่าไลฟ์สดนั้นคุยกันดีๆโอเค
ผมไม่ได้ทำอะไร ไปทำ น้องเชิญ
ไม่ค่ะ พี่อย่ามาแตะต้องโทรศัพท์หนู
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ก็อยู่กับน้องมาตั้งนานไม่ได้ทำอะไรสัก
ไป
ก็รอที่บ้านหนูได้ทั้งนานทำไมรอทนายไม่ได้ล่ะคะ
อย่างเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องการจับกุมเชิญครับ
ไม่ค่ะจะรอทนายค่ะ
งั้นขอโอเค
ที่น้องไอ้ของตะวันไม่เกี่ยว
จะรอทนายค่ะ จะรอทนายค่ะ
ถ้างั้นคุยกันดีๆไลฟ์สดก่อน
รอทนายค่ะ ไม่ก็พี่เขาพูดไม่ดีหนูก็เลยไลฟ์ค่ะ
ตามตับไปเชิญน้องน้องเชิญครับ
ไม่ไป หนูมีสิทธิ์ที่จะรอทนาย
อย่ามาแตะต้องโทรศัพท์
เชิญครับ
หนูมีสิทธิ์ที่จะรอทนาย
เฮ้ยไม่เป็นไร อันนี้ปล่อยเขาแล้วนะ
ไม่ค่ะ ก็ดูเขาทำตัวดิ
เชิญเชิญ
หนูมีสิทธิ์ที่จะรอทนาย
ใช่รอรอทนายดิ
แจ้งทนายแล้ว มีสิทธิ์แจ้ง
แต่ทนายบอ
ใช่
ทนาย
กว่ามามาทนายยังบอกให้พี่รอเลยแต่อยู่ดีพี่จะนำตัวหนูไป
ทนายโทรมาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมา
ห้า
หนู
โอเคงั้น
สิบนาทีแล้ว
แล้วทำไมหนูทำไมหนูจะรอทนายไม่ได้
งั้นปิดไลฟ์แล้วรอทนายโอเค
ห้าสิบนาทีแล้วห้าสิบนาที
นี่ก็อยู่กับน้องมาตั้ง
เมื่อกี้เขา ไม่
ไม่
นาน
ค่ะตอนแรกเขาบอกจะรอทนายแต่เขาพูดตอนแรกเขาบอกว่าจะให้ห้านาทีแล้วทนายคุยกับหนูเองว่ารถมันติด
แต่ว่าพี่ก็ต้องรอทนายหนู
โอเคงั้น
กว่าเขาจะมาถึง แล้วเมื่อกี้พอบอกห้านาทีบอกว่าให้เอาตัวเขาไปเลย
เมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้อ่ะทนายบอกมาจะให้ห้าสิบนาที
พี่บอกเอว่าพี่อะกลัวมวลชนมา
พี่เป็นคนพูดค่ะทนายเพิ่งคุยกับหนูเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
อย่ามาพูดมั่วซั่วค่ะ
โอเค อ่ะงั้นฟังพี่นะ
หนูไม่ไป
งั้นนี่แล้วรอโอเคงั้นรอทนายงั้นรอทนายโอเคงั้นโทรหาทนายโอเค
หนูรอทนาย หนูโทรแล้ว
อย่าอย่าอย่าจับอย่าจับมือหนูลง
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่า
ไป
หนูแค่รอทนายหนูไม่ได้ขอเยอะเลย
เชิญเลย
คนนี้ค่ะ คนนี้ คนนี้ สน.แสมดำค่ะ
ไป
ใจเย็นๆโอเคโอเคอ่ะนั่งลงนั่งลง
หนูแค่รอทนายของหนูอ่ะ
ครับ
อยู่ดีๆพี่ก็มาบอกว่าพี่กลัวมวลชนมาที่นี่
มันเป็นปัญหา
ไม่ค่ะไม่
ไม่มันไม่เป็นปัญหาพี่กลัวสอนอพี่เป็นอะไรไม่มีใครเขามาทำอะไรพี่
เดี๋ยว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 แป๊บนึงครับไอ้น้องได้โทรหาผู้กำกับนรินทร์ไหมครับ
ค่ะ
อ่าอ่าแป๊บนึงครับ
อืม
ฮัลโหลพี่ลีดอ่าป๋า
เอ่อผู้กำกับสถานโทรมา
อืมคุยรู้เรื่องใช่ไหม
ครับ
อ่ะโอเคนั่งลงก่อนนะอ่ะไม่ไม่ทำอะไรไม่เป็นไรนั่งลงก่อน
ทำระวังหยุดไลฟ์ก่อน
อืมหนูรู้แต่แบบ
นี่มันห้องทำงานเว้ย
ตอนที่แค่ขอรอทนายแล้วเขาไม่ให้หนูรอทนาย
นี่มันห้องทำงาน
พี่ก็อยู่กับน้องมาตั้งนานพี่ก็ดูแลน้องน้องร้องไห้ก็เช็ดน้ำตาให้เข้าใจ
ไม่ค่ะมันไม่เกี่ยวกับว่าเขาร้องไห้แล้วเช็ดน้ำตาให้แต่ว่าพรุ่งนี้เขามีสอบไหมคะ
อ่ะโอเคโอเค
แล้วใครจะรับผิดชอบชีวิตเขาได้ ใครจะรับผิดชอบอนาคตเขาได้ ไม่มีใครที่นี่เลยที่จะรับผิดชอบอนาคตเขาได้ เขาจะสอบเข้ามหาลัยอะค่ะพี่
ลองหยุดไลฟ์ก่อน
ให้
ต้องทำงานนะพี่ขอร้องแหละนะ
ผู้กำกับนรินทร์ คุย
ไม่เราดูเพื่อนดูเขาทำเมื่อกี้
หนูเข้าใจ
เออหยุดก่อนก่อนหยุดก่อน
อ่ะโอเคใจเย็นๆโอเค
หยุดไลฟ์ก่อนพ่อพ่อช่วยคุยกับน้อง
หยุดก่อน
อืม
หน่อยครับ
หยุดก่อนหยุดก่อน
นะน้องนะขอร้องอ่ะ
เขาเขาหยุดแล้วเราหยุดใช่ไหม
ตะตะวัน
โอเค จะได้คุยกัน
หยุดก่อน
ตะตะวันมา
เนาะ
พี่เขาก็ไม่นั่นเลย
ไม่คือหนูจะบอกว่าบัตรประชาชนหนูอะมันอยู่ที่หมอชิดหนูส่งมาจากนครสวรรค์แล้วหนู
น้องก็รอน้องหยุดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวดิ
น้องคุณพ่อบอกมาให้เยอะๆไง
ส่งรถตู้มา แล้วหนูต้องไปเอาบัตรประชาชนอะเก็ตป้าแบบอยู่
หยุดแล้วตำรวจตำรวจ
จะได้คุยกัน
กับใครก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
เขาไม่นั่นแล้วหยุดก่อน
นี่ห้อง หยุดไลฟ์ก่อน
ไม่แต่เขาก็ต้องเอาอยู่ดีนึกออกป่ะเพราะว่าแบบขึ้นเครื่องมันต้องใช้บัตรประชาชน
ไม่รู้
เอ้า
อ่า
หยุดไลฟ์ไม่ได้เฉยอันนี้พูดจริง เนี่ย
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยก็ ถืออยู่ที่บ้านนะ ค่ะ
ครับพี่พี่นริศกำลังคุยอยู่ครับพี่ สนิทกันครับ